بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความเมตตาปราณีความจำเริญความรักจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ คำว่าฮิญาบเป็นสิ่งที่เราคงจะเคยได้ยินแล้วก็ได้ยินกันอย่างมากมาย ฮิญาบคืออะไรฮิญาบก็คืออาภรณ์ ของ หญิงมุสลิมนะครับหญิงผู้ศรัทธา นั้นอิสลามก็คือจะต้อง ปกปิด นะครับร่างกายฮิญาบนะครับต้องปกปิดร่างกาย ของพวกหล่อนนะครับ ซึ่ง การปกปิดเนี่ยนะครับ ในขอบเขตของมันก็เป็นที่รู้กันนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คืออาจจะปิดทั้งหมดเลยเห็นแต่ลูกตา ส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือปิด นะครับเฉพาะหน้า ปิดทั้งหมดยกเว้นหน้ากับฝ่ามือเพราะฉะนั้น มาดู หะดีษ ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันนิดหนึ่งนะครับว่า เรื่องของ การปกปิดฮิญาบ นะปิดอย่างไร มีหะดีษหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งที่ท่านได้กล่าวกับอัสมาบินตะอบีบักรอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่า ยาอัสมา โออัสมาเอ๋ย อินนัลมารอะตะแท้จริงหญิงเนี่ยอิซาบาลากัตอันมะฮีฎอ เมื่อบรรลุนิติภาวะกล่าวคือมีเหตุนะครับ ลัมยัสลุฮ อัยยะรอ มินฮาอิลลาฮาซาวะฮาซา นะครับไม่อนุญาต นะครับที่จะให้มอง ร่างกายของเธออิลลาฮาซาวะฮาซา เว้นไว้แต่สองสิ่งนี้ สองสิ่งนี้คืออะไรวะอาชารออิลาวะจิฮา ชี้ไปที่วะอาชารออิลาวะจีชี้มาที่หน้าของเขาคือหน้าของนบีวะกัฟไฟและสองมือนะครับก็คือง่ายๆก็คือเป็นที่ชัดเจนนะครับว่า เรื่องของฮิญาบนะครับแบ่งเป็นสองทัศนะทัศนะที่หนึ่งก็คือปิดทั้งหมด อีกทัศนะหนึ่งก็ปิดยกเว้นหน้ากับฝ่ามือ อันนี้เอาจากหลักฐานของหะดีษที่นบีบอกกับพนางอัสมาบินอบีบักรบอกว่า คนที่บรรลุนิติภาวะที่เป็นหญิงบรรลุนิติภาวะให้ปิดร่างกายทั้งหมดยกเว้นหน้ากับฝ่ามือ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอะไรที่อัลลอฮฺใช้ก็ต้องทำให้ได้หรือพยายามทำให้ได้ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไปพบกับรางวัลของอัลลอฮฺเพื่ออันดับที่หนึ่งเพื่อให้อัลลอฮฺพอใจ นะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งจะรู้สึกอึดอัดร้อนนะครับ ร้อนไปหมดก็ต้องซอบัตต้องอดทนนะครับ เพราะว่าจงนึกอยู่เสมอว่าทุกๆการซอบัตทุกๆการอดทนเนี่ย นะครับในวันนี้ซอบัตไม่เกิน100 ปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้คุมทั้งหมดนะเวลากลับมาอยู่บ้านก็เปิดนะร่างกายได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราซอบัตเราออกไปข้างนอกเราปิดฮิญาบร่างกายเนี่ยนะครับ มันก็จะ เป็นการแสดงการตออัตเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ นะครับและเชื่อฟังคำสั่งของรอซูลสร้างความพอใจให้กับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะจัดรางวัลให้กับเรานะครับ แต่ถ้าเรามองในมุมกลับนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างนี้ เราไม่คุมฮิญาบและเปิดด้วยความสุขสบายสนุกสนานนะครับ ทุกๆการที่เราออกไปข้างนอกแล้วเราไม่ได้คุมฮิญาบเนี่ยนะครับมันเป็นบาปตลอดนะครับตัวเลขแห่งการ บาปตัวเลขบาปนะว่ากันง่ายๆมันจะขึ้นตลอดนะสมมติขึ้นทีละ10ขึ้นทีละ5 5 10 15 20เรื่อยไปนะครับซึ่ง เต่าเนี้ยมันก็จะไปหนักอยู่ในตามันจะไปติดหรือว่ามันไปสถิตอยู่ในกับบัญชีข้างซ้ายของเรา แล้วมันก็จะเป็นปัญหากับเรา สิ่งที่ มันจะเกิดปัญหากับเราก็คือวันกิยามะห์นั่นแหละครับ วันนี้ยังไม่รู้สึกอะไรนะไม่รู้สึกอะไรไม่เป็นไรหรอก แต่พอวันกิยามะห์มาถึงอันเนี้ย อัลลอฮฺตะอาลานี่ก็เอามาให้ดูนะครับมาลิกัตเอามาให้ดูว่าบาปของคุณจากการไม่คุมฮิญาบเนี่ย ยกตัวอย่างประมาณ 1,500,000 นะยกตัวอย่าง 1,500,000 ความผิด นะครับ ซึ่งเวลาเอามาให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับบัญชีวันกิยามะห์ก็จะรับบัญชีก็จะบินมาเกาะที่ต้นคอของเรานะครับแล้วเราก็เอามือ คว้ามือซ้ายคว้าแสดงว่าบาปมันมีเยอะเหลือเกิน ครับเมื่อบาปมีเยอะเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปขึ้นตาชั่ง บาปมันก็มาก นะบาปเกิดโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยหมายถึงว่า เราไม่ได้ไปด่าใครนะครับแต่ ออกไปโดยไม่ได้คุมฮิญาบมันเป็นบาปกับเรานะครับ มันเกิดปัญหากับเราเกิดโทษกับเราเราต้องคิดอย่างนี้นะครับเราอย่าไปอ้างไปว่าใครไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นพูดว่ามันเกิดโทษกับเรา คำสิ่งเหล่านี้นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า ยาอายุฮันนบีโอบรรดานบีเอ๋ยหรืออายุฮันนบีโอนบีมุฮัมมัดเอ๋ยกุลลิอัซวาจิกาจงบอกกับภรรยาของท่าน วาบานาติกาลูกหลานลูกสาวของท่าน วานิซาอินมุมินีนแล้วก็ผู้หญิงของมุมินนะหมายถึงว่าให้บอกภรรยาบอกลูกแล้วก็ผู้หญิงทั้งหมดที่เป็นมุสลิม นะครับ ยุดนีนะ อะลัยฮินนะมินยัลบาบิฮินนะให้คุมฮิญาบนะ ซาลิกะอัดนะ ไอวะรอฟนะฟะลายุซีนะ นะครับนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ดีมันจะเป็นสิ่งให้ท่านรู้จักนะอัลลอฮ์แล้วก็มันจะไม่มีอันตรายกับพวกท่านนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ให้กับบรรดาให้กับท่านนบีให้ ภรรยาท่านคุมฮิญาบให้ลูกสาวท่านคุมฮิญาบให้บรรดามุมินหญิงทั้งหมดคุมฮิญาบ แล้วเน้นย้ำนะครับคงจะแค่นี้ก็ไม่น่าจะพอกับหลักฐานนะครับหลักฐานแค่นี้ก็พอแต่สิ่งที่ทำให้เรา สู้แล้วก็ อดทนได้กับการคุมฮิญาบก็คือการต้องนึกอยู่เสมอว่า วันกิยามะห์เนี่ยนะครับ เราจะต้องไปชั่งบุญชั่งบาป แล้วบาปที่มันเกิดจากการที่เราไม่ได้คุมฮิญาบเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย มันเพิ่มโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วถ้ามันมาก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  มันก็จะเป็นปัญหากับพวกเรานะครับคุณผู้หญิงนะครับ ที่รักทุกท่าน นะครับจง ฟังคำสั่งของอัลลอฮ์แล้วก็พยายามอดทนที่จะทำให้ได้ถ้าคุณทำได้นะครับมันก็จะอะไรนะมันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณ ซึ่งในครั้งต่อไปก็อาจจะพูดว่าเรื่องฮิญาบเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันมีประโยชน์อย่างไร นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กันต่อสำหรับวันนี้สรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่าฮิญาบเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับสำหรับคนที่เป็นมุสลิมะเป็นมุสลิมหญิง หรือเรียกอีกในหนึ่งว่าฮิญาบคืออาภรณ์ของผู้ศรัทธาหญิงนั่นเอง นะครับประเด็นต่อมานะครับการคุมฮิญาบก็ มีอยู่สองทัศนะทัศนะหนึ่งก็คุมทั้งหมดเลยอีกทัศนะหนึ่งก็คือคุมทั้งหมดตัวแล้วยกเว้นหน้ากับฝ่ามือนะหน้ากับมือ นะครับเพราะฉะนั้นหน้ากับมือทั้งสองนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้รักษา อามันตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อตัวเราเองนั่นแหละนะครับ เมื่อยามใดที่เราตายไปแล้วไปเจอกับนรกเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่า โอ้มันไม่น่าเลยนะเราไม่น่าไปเปิดร่างกายเลยไม่น่าจะโชว์เลย นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราคุมฮิญาบแล้วเราไปได้สวรรค์ไปพบกับสวรรค์เราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยมันเล็กน้อยเหลือเกินกับการคุมฮิญาบมันไม่ได้อะไรมากมาย นะครับมันไม่ได้ร้อนอะไรมากเราอดทนแค่นี้มาพบกับรางวัลที่อัลลอฮ์จัดไว้ให้มันมหาศาลเหลือเกิน นะครับมา ก็ขออัลลอฮ์ประทานฮิดายะห์ให้กับพวกเราทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์